อย่าแย่งเกาะตูนะเฟ้ย อาริกาโตโกไซมัสยำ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 ฉันขอ up level เอามอไฟเข้าไป อันนี้เป็น comp ใหญ่อีกหนึ่ง comp ที่เราจะนำเสนอนะ คือ comp 9 Rebel มาสู้กัน ได้มา 9 Rebel จะได้เกราะ 275 แล้วก็ damage 15% มันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะ 9 เลยนะเว้ย มันควรจะได้เกราะ 500 ดิ เยอะไปวะ 500 สวัสดีลาวดักสตาร์กระโดดมาหาซิก อาซิกกระโดน ลุ่มสกัมอย่างน้อยเขาก็ฆ่าชินเฉาไปได้นะ1คน เคทลินก็ยิงแบบช้าๆ slow motion แต่ก็เก็บได้เช่นกัน โอ้ง มัตตยิ กาแล็กซี่นี้เป็นกาแล็กซี่ที่ค่อนข้างจะรันทดมาก อนาถสุดๆ เพราะว่าไม่มี item drop ลงมาจากสัตว์ป่าเลยแม้แต่1ชิ้น เห็นไหมครับทุกคน ไม่มี item ออกมาเลยอ่ะ น่าเศร้ามาก โซน่าเป็น Rebel เราต้องหาบ้าง แหละ
Have you seen my bear Tibbers?
เนี่ย เอสเรียว
No turning back now.
โอ้สายา2ตัวเบสมาสเตอร์นะ คู่กับยา โอะแล้วก็
Chaos is the preferred state of nature.
มัตตยิ มาดูว่าเราเจอกับทีม Star Guardian และ ไซเบอร์เนติก ไซเบอร์เนติกเขาใส่ของมาเลยนะ คนละ1ชิ้น ว่านมาว่านมาว่านมา เรามาคู่กับเดโม โอ้ย
Chase the light and
เคลียร์สล็อตหน่อย ขอ 2 ดาว
Have you seen my bear Tibbers?
พุชโซน่า2 ดาว ต้องยืนติดกันด้วยสิประเด็น อันนี้
Time to go to work.
ซิก2 ดาวจ้า เป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็ยังดูสดใสอยู่นะ โอ้ย โดน knock up เอ้ย ไม่สดใสแล้วว่ะ เฮ้ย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  เคลิน เคลิน โอ้เคลินเข้ามัน เคลิน เคลิน เคลินมี red buff โอ้โหยมาตีวูค อง
Let us begin.
สายะ2 ดาว
Let's cut 'em to ribbons.
เป็น base master มาดูก่อนสิ เจอกับที่หนึ่งด้วย เจ๋งเลย สายะโดนหลับแน่เลยวะ ปุ้ง เอาใช่ โอ้ย ตาย โอ้โหลูกบอลอัดหน้า
I can't help myself from doing mean things.
แรงมากแม่
Sorry.
ตะหลิว ตะหลิวเตี้ยวเตี้ยว4 ชิ้น ข้างล่างคงไม่หยิบไปหมดใช่ไหม มันต้องมีคนหยิบอย่างอื่นเว้ย ไปละ2เราได้ เราได้ เราได้ ขาดอีกแค่1เท่านั้น
Time to put you down.
มันมี7ไง โรเซียน เอา อ้อ อัพเลเวล red buff ใส่รีเวลให้ก่อน แล้วก็ขยับมาติดกัน ขยับ ขยับ ติดกันไหมเนี่ย ติดเจ
No turning back now.
หุยล่อ หุยล่อ โอ้ย โดน knock up สายาหลบได้นะ ยิงมันโลเซียน นี่ สไลด์หลบละครแอส ยืนนิ่งๆ โอ้ย ถ้าไม่มานี่จะเอาออกแล้ว นี่ มีการแบบเชื่อมโยงกันนะเว้ย ยืนเป็นรูปตัวซี อ้าว แล้วก็ <laughs> โดนวายน็อกอัพต่อ ไอบิดแข้ง ชนะรอบนี้ ฮิโคกุนโซ เฮ้ย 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 เอาเรื่องอยู่เนี่ย ก็ no item อีกเช่นเคย เกลียดกาแล็กซี่นี้โว้ย <laughs> โล่งโจ้งมาก จริง
Whatever.
อัพเลเวลสักนิด เอา7เลยแล้วกัน ลุยเลยจริง คู่เป็นบัสเตอร์2 เพื่อนนี่แบบนานี่ what the fuck no item ปรงและจริง โอ้โห จริง ไม่มีของ จริง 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 passive ปุ้ง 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 บักแตงโม เน่เน่ยาโอะ ไม่ใส่6 Rebel อะใส่เป็น5เท่ <laughs> เดี๋ยวมันแบบชนะขาดไง
I'm gonna enjoy this.
ปุ้ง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  ยืนโคตรเท่เลยทีมนี้ nice 4รอบติดแล้วครับผม เจอที่1 100 life point ได้เราจะลด life point นายเอง เอิ่ม เอิ่ม <laughs> เอิ่ม ลด life point ตัวเองนี่แหละ ยาก
A dance with me
เล้งอ่ะชดาบ โอ้ยไม่เป็นตาเหลียวว่า เอาเป็น เกราะ ใช่แล้วเราขาดเกราะ ไม่มีใครแย่ง ฮ่าฮ่าฮ่า อัพเวล8ทีละนิด แล้วขายพวกนี้ได้เท่าไหร่ เออ ไปหาโอเลียนโซ ไม่สิต้องตรงนี้ จับจับ เรามีทางเชื่อมจิงกับโซน่า วีบ โอ้โห ชินเฉา3ดาว ตัวเราเยอะกว่า ช่วยได้ ช่วยได้ ไอชินเฉาเนี่ยยังไม่เข้าเลย โอ้ย โอเค ลูเซน2ตัว
Always primed.
ราคา4โกเก็บไม่หมด
I'm ready.
หาจริงหาจริง จริงมาแล้ว เอารีบใช้เลย
Whatever. Let's just start shooting.
แล้วก็นี่โซลกะ2มิสติก เอา red buff ให้จริง ขอโทษทีนะ item มีนิดเดียว ความหวังของทีม 6 Rebel เวฟ เอาจริง ยิงยิงยิงติด
Live.
passive ติด passive โป้ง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 ชนะ ก็จะมียาโอ โอเลียนโซ แล้วก็ตะหลิวอีก1ชิ้น อะไรวะ ลอยมา เอางี้ เพิ่มประสิทธิภาพให้จริง 2 บัสเตอร์ แล้วก็2โคโนด้วย เจอกับ 4 อินฟิล เฮ้ย โอ้กำ หายเลย โอ้จิงโดนจิ้มหลังอะ่ะ เนี่ย เจอทีมเนี้ย 2 มิสติก เอา ไม่อยู่แน่เลย
Where am I moving?
โห ได้เซราแล้วด้วย โน <laughs> อย่าพึ่ง ขอ9 Rebel ก่อนดิ อัพเลเวล 9 ย่า ลงไป ต้องชนะให้ได้เพื่อไปแชร์ดับ แชร์ดับมันต้องมี Rebel ถ้าไม่มีก็จบ จริง
Whatever. Let's just start shooting.
โอเลียนโซ มา โอเลียนโซมาแล้ว
Dragon's Breath.
โอเค ทีนี้ก็ครบแล้ว มาลุ้นในแชร์ดับ
Have hope.
เฮ้ยเฮ้ยไคซ่า ไคซ่า ไคซ่า ยิงไคซ่า โอ้โห โดนปลดอาวุธหมู่
Live.
จริง โอ้ย วิเหลือแอส เขียวเปรี้ยวสวย
A dance with me ends in blood.
Rebel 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 มาแล้วโหย อย่านะอย่าแย่งนะอย่าแย่งนะ เอ้ยมันเดินช้า โอเค9 Rebel เรียบร้อย โอเลียนโซ โอเลียนโซ2ดาวสุดยอดไปเลยครับ นี่ครบแล้ว ใครวะตรงไหนนะ เชน9 Rebel เดี๋ยว เดี๋ยวมา โหนี่จะทีมเวทว่ะ
Stars hear me.
จริงยิงหน่อย โอ้ยโดนเป่าเกือบตายหูย สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
Run, playthings.
ด้วยความที่มันไม่มีของเลยแหละแล้ว Sorcerer buff มาหนักมาก
Ready or not.
Here she comes.
ที่3ก็ได้วะ แต่เราทำภารกิจลุล่วง แค่นี้ก็ดีแล้ว โอเลียนโซเราไม่มีของอ่ะ <laughs> อ่ะ จัดไปวัยรุ่น ขอพลิกเกมหน่อยพลิกเกมพลิกเกม
Live.
ไปโฟพลิกเกมพลิกเกมเอาตีอู
For life.
มจริงจริงจริงยิงจริงยิงจริงตายโอเคจบแล้ว GGWP
Sacrifices must be made.